อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน เหรียญเหนือดวง วาระ 9 รอบ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ อายุ 108 ปีวัดทุ่งนาใหม่ จะมีอยู่ 3 เนื้อนะครับ กล่องสีขาวนี่จะเป็น รายการที่ 12 เนื้อมหาชนวน ลุ้นเซอร์ไพรส์ ส่วนกล่องสีเขียวก็จะเป็นรายการที่ 13 เนื้อทองแดงมันปู ลุ้นเซอร์ไพรส์ กล่องสีฟ้าก็จะเป็นรายการที่ 15 เนื้อทองแดงผิวไฟลุ้นเซอร์ไพรส์ คลิปเปิดสั่งจองเราลงไว้ค่อนข้างจะนานนะครับ ทุกรายการผ่านพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว รายละเอียดการปลุกเสกนี่แจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้วนะครับ ย้อนกลับไปชมได้ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวนะครับ แต่ละรายการให้ได้ชมกัน เดี๋ยวเรามาดูรายการแรก กล่องสีขาว รายการที่ 12 เนื้อมหาชนวนลุ้นเซอร์ไพรส์ สร้างจำนวน 599 เหรียญ จะเป็นหลังพัดยศนะครับ รายการนี้ ที่กล่องจะเขียนว่าเหนือดวงวาระ 9 รอบ พระราชมงคลวชิระปัญญาหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช พ.ศ. 2568 กล่องเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน รายการที่ 12 เนื้อมหาชนวนลุ้นเซอร์ไพรส์ ลุ้นเซอร์ไพรส์นี่ก็จะเป็นการลุ้นหน้ากากเงิน หน้ากากนวะ ลุ้นหน้ากากทองเหลือง ลุ้นงานลงยา แล้วก็ลุ้นลงยาจีวร ตัวอย่างที่แกะสุ่มมา ไม่เจอนะครับ ไม่เจอเซอร์ไพรส์ ก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนล้วนๆแบบนี้ เขามีต่อโค้ดมีอะไรอยู่นะครับ เหรียญเหนือดวง หลวงปู่อิ่มวาระ 9 รอบ น้อยเกจินะครับ จะมีอายุ 9 รอบ 108 ปี หลวงปู่อิ่ม เหรียญสวยมาก อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนรายการที่ 12 เราเปิดให้บูชาอยู่ที่ ลุ้นละ 400 บาท ลุ้นละ 400 บาท อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ จะมีคำว่าเหนือดวงอยู่ด้านล่าง เป็นรูปหลวงปู่อิ่มหันด้านข้าง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นพัดยศนะ รายการนี้รายการที่ 12 เนื้อมหาชนวนด้านหลังเป็นพัดยศ ข้างบนจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ 9 รอบ ตรงกลางจะเป็นพัดยศ ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช มีต่อโค้ด เลขไทยนะครับ โค้ดมช.อยู่ตรงนี้ ด้านล่าง โค้ดมช.ก็มหาชนวน ปีพ.ศ. 2568 แล้วก็มีโค้ดตรงนี้1จุด อันนี้คือด้านหลัง เนื้อมหาชนวนรายการที่ 12 บูชาลุ้นละ 400 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายการที่ 13 กัน รายการที่ 13 กล่องจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ รายละเอียดหน้ากล่องจะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาชมด้านในกัน รายการที่ 13เนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงมันปู อันนี้แกะสุ่มออกมานะครับ เป็นการลุ้นเซอร์ไพรส์ ลุ้นเซอร์ไพรส์ก็คือจะมีลุ้นหน้ากากเงิน ลุ้นหน้ากากนวะ ลุ้นหน้ากากทองเหลือง ลุ้นลงยา แล้วก็ลุ้นลงยาจีวร แกะสุ่มออกมาเจอเซอร์ไพรส์เป็น หน้ากากทองเหลือง ลงยาจีวร เหนือดวงนะครับ จะมีคำว่าเหนือดวงอยู่ด้านล่าง อันนี้เราเจอลุ้นเซอร์ไพรส์ออกมานะครับ รายการที่ 13 เนื้อทองแดงมันปูก็สร้างจำนวน 599 เหรียญ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่รุ่นละ 350 บาท แต่ถ้าใครอยากได้เหรียญตัวอย่างนี้นะครับ เหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญตัวอย่างนี้ คิดอยู่ที่ 400 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นหน้ากากทองเหลืองแล้วก็ลงยาจีวร ถ้าใครอยากได้นะครับ เหรียญนี้ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นหลังยัน จะมีทั้งหลังยันและก็หลังพัดยศนะครับ อันนี้ให้ชมหลังยันก่อน รายละเอียดจะเขียนเหมือนกัน ต่อโค้ดดอเด็ก ก็คือทองแดงแล้วก็เลขโค้ดไทย มีโค้ดบริเวณนี้1จุด อันนี้เป็นหลังยัน รายการที่ 13 ด้านข้าง เดี๋ยวจะให้ชมหลังพัดยศอีก1เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่ 13 เหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปู ด้านหลังจะเป็นหลังพัดยศ ต่อโค้ดดอเด็กอยู่บริเวณนี้นะครับ ดอเด็ก ย่อมาจากทองแดง มีโค้ดเลขไทยเหมือนกัน แล้วก็ต่อโค้ดธรรมดาไว้1จุด ลุ้นเซอร์ไพรส์ออกมา เจอเป็นหน้ากากทองเหลืองเหมือนกันนะครับ แกะลุ้นออกมาตัวอย่าง เจอเป็นหน้ากากทองเหลืองแล้วก็ลงยาจีวร อันนี้ด้านหลังเป็นหลังพัดยศ ถ้าใครจะเอาเหรียญตัวอย่างก็เหรียญละ400 บาทนะครับ ถ้าเป็นรายการลุ้นก็คือลุ้นละ350 บาท เดี๋ยวเราจะไปชมรายการที่15กันต่อนะครับ รายการที่15กล่องสีฟ้านี่จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ จะเป็นด้านหลังยันนะครับ รายละเอียดหน้ากล่องจะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกัน รายการที่15ทองแดงผิวไฟลุ้นเซอร์ไพรส์ก็จะลุ้นเหมือนกันนะครับ ลุ้นหน้ากากเงินลุ้นหน้ากากนวะลุ้นหน้ากากทองเหลืองลุ้นลงยาแล้วก็ลุ้นลงยาจีวร จัดสร้าง599เหรียญเท่ากันนะครับ ทั้งรายการ12 13 15สร้างจำนวนเท่ากันก็คืออย่างละ599เหรียญ อันนี้จะเป็นรายการที่15เนี่ยเนื้อทองแดงผิวไฟ รายละเอียดจะเหมือนกัน ทองแดงผิวไฟเขาสวยอยู่แล้วนะครับ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่รุ่นละ350 บาท อันนี้แกะออกมาเจอเป็นทองแดงผิวไฟธรรมดา ไม่ได้เจอเซอร์ไพรส์นะครับ รุ่นละ350 บาท อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน มีต่อโค้ดตัวเด็กเหมือนกัน ทองแดงแล้วก็โค้ดเลขไทย แล้วก็โค้ดบริเวณนี้1จุด รายละเอียดต่างๆจะเหมือนกัน อันนี้เป็นหลังยัน วาระ9รอบ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ อายุ108 ปี มี3รายการ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่ม ถ้าใครไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางได้ ไม่มีบวกเพิ่มค่าส่งฟรีนะครับไม่ได้คิด จ่ายเฉพาะค่าพระอย่างเดียวเลย รอรับของหน้าบ้านได้เลย ใครแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรมาได้นะครับ ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ